สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันสายๆเติบครับพี่น้อง เป็นฮูบซีนฮ้อนครับมื้อนี้ เลยสิมาเล่นน้ำมุดน้ำกินข้าวทง มื้อนี้มาสามคนครับ แต่ว่าเป็นที่หนาวๆอยู่เด้ พรานวัดกับพรานเต่าพี่น้อง นี่ละมาฮอดหม่องแล้วครับ พรานวัด พรานเต่า ไปพี่น้อง บ่ต้องพูดมาก ลงน้ำกันเลย เอาครับพี่น้องขึ้นมาแล้วครับ <laughs> โอ้ย ได้ปลากาจักตัว แปดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ปลาโดหลุดพี่น้องเอ้ยจับลูกดอกผิดทางซะแล้ว จับลูกเห็มผิดทางเนาะ หุ่นพันวัดมันขึ้นอยู่ไม่ได้อย่างอยู่เอวปลาโด
อันใหญ่เต็มเอว
พรานวัดได้คักแล้วมุดโซตายแล้ว ยิ่งจับเอาจับเอาน่ะ มุดบ่ได้ไทยมันยิ่งดีพอแล้ว <laughs> ดึก มึงป่าพี่น้องปลาโดอยู่เอว ไปเป็นคนป่าว่าเต็มเอวพอกอกปื้อ เอาคักเอาแนวมือนี่ไปพานวัดมา เอ้า เอา ดึกแล้ว
ปากกาแม่
ยิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยปลาโดน้อย
ปลาโดปวดก่อน
กวนก่อนก็ดึกปลาโดแล้ว
เอา ปิดไพ่
ขึ้นโคกหาหมองกินเขากันพี่น้อง ง่ายสองหมองแล้ว
โอ้ ไม่ได้หรอกครับ เต็มดาก
<laughs> เต็มดัก <laughs> เต็มเอวอันเนี้ย
ยิงซ้ำ
มี <laughs> คนป่ามาแล้วพี่น้อง <laughs> ปีมือนี่ ออกไปเดินเดินมา <laughs> ไม่ เปิดปากกาไม่มีแต่แม่ไง
จะสูดเลย
ปืดอัศจรรย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ จักตัวละนับบ่ครบแล้ว
ที่ดาดาครับ
<laughs> เออ เต็มเอวครับ
สองสามสี่
เออ หนึ่งสอง
แปดตัว
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกโตพี่น้อง พูดสิบเจ็ดโตหุ่น
เออแม่แม่นี่เลย
ปื้อปากกาแม่นี่ไหม
แม่สับไข่มุ่งเลย
เป็นตะยัน อะเนี่ยพี่น้อง
เป็นปุ่มเป็นงวนเลย
คักขนาดครับเก็บสุดเสียก
เดี๋ยวเสีย
<laughs> เอวด้วนไหม โอ้ยอันนี้บริลงหอน้ำพี่น้องหนาวสิใจโอ้คนยังมันหนาวกระดอกกระเดียกเลย ไปพี่น้องเดี๋ยวจะไปหาหมองกินเขากันครับ หมองนี้คือจะกินบ่ได้หรอกเดี๋ยวเบิ่ง บ่มีโฮม
มวยผม
ง่ายออกมาจากพูดเลยจังได๋มานี่อีก ไปหาโฮมกินเขากันพี่น้อง อ๋อครับพี่น้องบัดได้หมองกินเขาแล้วครับบัดนี้ ซุ่มเถียงนา หน้าพานวัดครับนี่ น้องนา มือนี่บ่ได้ดังไฟเด้อพี่น้องเอ้ยเตาแก๊สก็มีครับอยู่นี่เฮ้ยสบายได้เลย เลี้ยงปลาพร้อมพูดอะปลานี่โอ้ยไปยิงยังไก่จังบ่มุดยิงในสางนี่รถเฮา เฮ้ยก็น้ำเห็นหุงดอกคักเลยเด้นี่ น้องนาจักจัก สางจักหน่วยวะ สามสี่หน่วย ต้มปลาโดพี่น้อง พัดเดี๋ยวพัดเตากำลังคั่วอยู่ครับดิ คุณเตาแก๊สมีแก๊สบ่ล่ะ นี่แต่ว่าเตาแก๊สมีแก๊สบ่ โซลาร์เซลล์พี่น้อง ร่มแน่เด้อมือนี่ ต้มปลาใส่หมดแดงพี่น้องต้มปลาดูครับ ว่าจะกินอยู่ฟังแต่แทนเลยเด็กขี่รถมากินอยู่หน้าพานวัดครับพี่น้อง มือนี่ ต้มว่าสตัวบ่ได้ปิ้งดอกมือนี่ต้มอย่างเดียวเพราะว่าบ่ได้ดังไฟ ลมแห้ง อีกครับเคียงขั้วโอ้ยสำบายได้เลยอยู่ทง อยู่ทงหน้าได้พี่น้องบ่มันอยู่บ้านได้ครับเนี่ย
ขานี่หัก
คือใส่อะไรไหม
นี่แหละ
เคียงขั้วก็เต็มอยู่พี่ ถ้วยซ้ำน้ำก่อนเพียบ ซับเร็วเรียบร้อยพี่น้องพอดีกับหม้อฟดเลยบัด ใช่ใช่ใช่ หมออยู่ข้างไหนวะ ปลาโดสามโตพี่น้อง <laughs> ได้อมแสดงงานนี่
เออใส่
ใส่พร้อมปลามันมันเด้
เขียนซื้อติดไว้กัน จอง
โอ้หมอน้อยเนาะนี่เนาะ เต็มพอดีเลย เออพอดีอยู่เว้ย หมดแล้ว ชัดเจน ใส่มดแดงมาดิพี่น้องเอ้ยพันวัดเป็นมดแดงอยู่ เออรอมันฟดบัดรอมันเดียด
โอ้
<laughs>
แดดพี่น้องโอ้
มีใครพร้อมสิ
แดดก้อยมาแดดก้อย
มีใครพร้อมอย่างดีสิ เอาบัด
เออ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 
อุ้ยแม่เป้งผู้ตุ้นแม่
คนแม่ปิ้ง
ไม่ ตายเบิดเหรอ
โอ้ นี่แต่นั่นเลยสิเอา
อะไร ปาด ปีเป่งเฮียแท้เลยพี่น้องเอ้ยมันมีแม่เป่งผู้เนาะ โอ้ยพอเลี้ยวมันบ่พ่อกะสิพ่อตัวมันขูลงอันนั้นผู้เนาะ มันสิบ่ขมจีพระกระเดา <laughs> ปี พี่ใช่หลายเถอะ โอ้ยโคตรหมด มี
ปิ้งปิ้ง
ใครใครต้นพระกระเดามันเป็นสิล่ะ เอาไปปล่อยแล้วบ่ เอาแนวว่าคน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 
เสียดายไข่
เฮียลงพี่พี่น้อง
ปิ้งกับพ่อปิ้ง
เฮ็ด บักกองดองเลยบ่ ใส่หมูแดงเอ้ย ไปอมไว้แทงงั้น
โอ้
หมดแดงจอแล้วครับ ปลาแดกบองครับพี่น้อง เอาอีกแล้ว
เขย่าแรงแรงสูง
ตำบักหุ่งโคเรเลยพี่น้อง โคเรโคเรเลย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 นำเลย
เอาไปก่อน
ต้ม ลุย ต้มปลาโดกับ ตำบักหุ่ง ปลาแดกบอง เอาหัวมันเด้อ ต้มอยู่บ่ ใส่น้อยเดียวนี่ เอาครับพี่น้องกินไปกินมากก็อิ่มแล้วล่ะ คนลงคนก็หันขางใส่คือปิ้งปลานี่นะพุ่นพูน พันเต้าหันขางใส่เป็นปิ้งปลาแล้วพี่น้อง
อิ่มอิ่ม
กินข้าวได้สามคำ มุดน้ำก็บ่ได้ โอ้โหจักเป็นหยัง ฮ่า ดึก บ่เบิดดอกพี่น้อง เบิดดอกคนกินซอยอ่ะ เอาครับพี่น้อง กินแล้วก็อิ่ม ก็สิเข้าบ้านสันตัวบาดเนี่ย ปลาก็สิพอได้อยู่ได้กิน ต้มปลาโดก็กินบ่เบิดพี่น้อง เอ้ยปากกาอ่อนซ้อนหลายพี่น้อง
แม่ใหญ่ครับ อุ้มมืออุ้มมือเลย
พี่พ่อใหญ่อมได้แปดตัวครับมื้อนี้ สู่พันวัดบ่ได้ครับพันวัดฟาดไปเท่าไหร่วะ สิบเจ็ดครับพี่น้องครับปลาโด <laughs> ว้านี่จะเป็นยังไง
แม่นี่
คักขนาดพ่ออยู่ได้กินไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง ปื้อตัวนี้เนาะ น้ำยาขนมเส้นไข่อ้วนลวก
ปูงดังกัน
เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาซ้ำนี้นะครับ คลิปหน้าจังไม่พอกันไหม เป็นซ้ำตัวแม่นบอกพันเตา
นะครับ
ไปเข้าบ้านไปสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คลิปหน้าพอกันครับ